สี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิรตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหระวะหันเตหิทัจทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวสากายิกานังเทวนาเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะสติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหระวะอาหันเตหิทัจหิทะจโลคาตาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาษายามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภรวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมคตาอาคันตหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัน ตันตละภิกขโวสมาทหังสุอิติตังอัตโนอุชุ กะมังกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตาวะอินทิยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตลาขีลังเชตวะปรีคังอินทขีลังโอหมัจจะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราสุทัน สุขมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายะ มนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขอภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุจาโลกาธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหติตถาคตังธนสายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติธมันทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปมะเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหะเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคธรรมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปะเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหะเอตระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโลถะภริสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัญจสสุงภควะเอตทัมโวจะ สีโลกามนุสสามิยัตถาภุมมาตหสิตาเยสิตาคิริขพลังหิปะหิตตามสมาหิตาภูถูสีหาวลาลีนาโสโลมะหังสามิสัมมุโนโอทัตมัสสาพุทธา วิปัสสันตัมมัสสาวิลาพิญโยปัญจสเตยถาวาวาเนกปิวัตเว ตโตมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาเตจตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสารนังเตส เตสัมปตุละหงญาณาอมนุสานาทัสนาอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสานามัทขุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภามุนาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวูหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยักขาภุมมากัปิรัตวาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงมนังชสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงมนัง สัตตคิลาทิสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงมนัง ติเจเตโสรสหัสสายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชหิโกเวปุรสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานาปริปุสาสติกุมพิโรราชหิโกโสปคาสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตาลโถปัสสสติกันทัพพนาธิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตาปิตสาภะโวนอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังขันทินันจะทิสังราชาวิโรโหตปัสสสติกุมภาธานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตสาภะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตสาภะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตันลัจจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยขานาอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตาปิตสาภะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมันทิสังทตาลัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธรมนาอทังสุวาเนกปิวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสหมายากุเวนทุเวเรนผู้วิภูจวิปุโตสหจันทโนกามเสโถจากินนุมันทุนิมันทุจปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อากูปัญจสิโขเจวะอติมพลุสุริยสัสสะเอเตจันเยจราชานโนคันธพาสหราชุมิโมทัมมนาภิกรรมภิกขุนางสมิติงวนาอัฏฐกุณภาสานาคาเวสลาสหตัญชกากัมพาลัสสตลาอาคูปยคาสหายาติพิยามุนาทัตตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเย นาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตลาสุปนาอิเตเตสามานังอภายันตทานาคาราชนมาสิสุปนโตเขมะ กาสิพุทโธสหันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสาลนะมังกังสุพุทธังชิตาวชิสหัสเสนะสมุทธาอสุราสิตาปาตโลวาสาวเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวทัสสาเวปะจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสหัสตัญจะภาลิปูจานังสเพเวโลนมากาสนหิตวาปริงเสนา ลาหุพะทะมุปะคัมมุงสโมสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะจัสสะสหเมตกนุนิกายกายกะอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัสหกายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปรคิตานัขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะละหกาวสุนังวัสโวเสโถโสกโกปคาปุริทัตโตทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนาอัตคูสหภูเทวาชลามคีสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุระรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาวิชาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเจโจจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุมภิกุนังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอตตาคัญญขาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตตาหารคชามิสกาจายาสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติอัทเส ทัสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเหมิยาตุสตายามากันทกาจายาสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอสวานิมระตีโนอาคูอัฏฐาคูปรัมนิมิตาทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนัตตวันนิโนนามวัตเยนะอคัจขุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒะชาติมังคีลาโอทัตตนินนมสาวังทักเคโมทตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมโตจะปุตาอินทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปภาสมิติงวนังสหัสพมมโลกานังมหาพมมพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญจกวะวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปะระเวอาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเคมาลเสนาภิกามิปัสสะหากังหัสสะมันทิยังเอถาคันทัตถปันทัตตาลาเกนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลทัสมาโวมุจิตถะโคจินาอิติตัถะมหาเสโนกวนหาเสนาอเปสยิปนินาตละมหัจจสลังกตวาเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสัง สังคุโธ อสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะขิตวา จักขุมา ตโต มันตยิสัตถา สาวเกสรเนระเตมะระเสนาภิกันตาเตวิชันนัตถะภิกขโวเตจะตะปะมะกุลุงสุตวาพุทธัสสะสารนังวีตะลาเคหิปังกามุงเนสังโลมัมปิอชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตาสะยสัสสิโนทโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ